การจะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จะต้องลงมือปฏิบัติธรรม อย่างเดียวเท่านั้น จะสวดมนต์อ้อนวอนอย่างไร ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ หรือ แม้จะมีความรู้ในทางทฤษฎี หรือปริยัติธรรม มากมายเพียงใด แต่ก็ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่า จะช่วยให้เราน่ะพ้นทุกข์ได้ อย่างไรก็ตาม การศึกษาธรรมะ ทั้งทางด้านปริยัติและปฏิบัติ ก็ยังเป็นสิ่งที่จะต้องศึกษา ควบคู่กันไป เพื่อให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้ง ในพระธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะการศึกษา และถ่ายทอดความรู้ได้ อย่างถูกต้องสมบูรณ์ เป็นการรักษาพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่ คู่โลกต่อไป ได้ยาวนาน จึงควรทำทั้งสองอย่าง ควบคู่กันไป โดยเฉพาะ การปฏิบัติธรรม ฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เป็นหนทางที่จะนำไปสู่การเข้าถึงธรรมได้ดีที่สุด ในพุทธชัยมงคลคาถา บทที่สาม ได้พรรณนาพุทธคุณเอาไว้ว่า นาราคีริงขจวรัง อติมัตตภูตัง ทาวคิจักกมัสนีวสุทารุนันตัง เมตตัมบุเสกวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ พระผู้มีพระภาคเจ้า จอมมุนี ได้ชัยชนะ ต่อช้างตัวประเสริฐ ชื่อ นาราคีรี ซึ่งเป็นช้างตกมัน สุดแสนที่จะทารุณร้ายกาจ ด้วยน้ำพระเมตตา ด้วยเดชแห่งชัยชนะ ของพระพุทธเจ้านั้น ขอชัยมงคลทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ท่าน พระบรมศาสดาของเรา ทรงมีมหากรุณา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระทัยที่เต็มเปี่ยม ด้วยความรักและปรารถนาดีนี้เนี่ย ไม่ใช่บังเกิดขึ้น เพียงชั่วครั้งชั่วคราว หรือเพียงภพชาติใด ชาติหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะ แต่มีสืบเนื่องกันมา ยาวนานนับภพนับชาติไปถ้วน จนถึงวันที่พระองค์ท่าน ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ผู้เป็นที่พึ่งของโลก ทรงมีใจเสมอกัน ทั้งต่อบุคคลที่มาประทุษร้าย หรือมาเคารพบูชาพระองค์ ทรงมีหทัยใสสะอาด บริสุทธิ์ ดุจห้วงมหานพ ที่ให้ความชุ่มฉ่ำ เย็น แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดุจท้องนภาที่กว้างใหญ่ไพศาล ให้สุกุณา ได้เริงร่าโผบิน ไฟ ไม่ตั้งอยู่ในน้ำ พืช ไม่งอกบนหินล้วนๆหมู่หนอน ไม่ดำรงอยู่ในยาพิษฉันใด ความโกรธก็ย่อมไม่มีแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้น เพราะพระองค์มีแต่เมตตาธรรม พื้นดินนั้นไม่หวั่นไหวต่อของหนัก ของเน่าเหม็นทุกอย่าง สมุทรสาคร กว้างใหญ่ไพศาลประมาณไม่ได้ และอากาศไม่มีที่สุดฉันใด พระพุทธเจ้า ก็มีมหากรุณา อันหาประมาณมิได้ฉะนั้น ในสมัยพุทธกาล มีเรื่องตัวอย่าง ที่พระจอมมุนี ทรงได้ชัยชนะช้าง นาราคีรี ด้วยกระแสแห่งเมตตาจิต อันหาประมาณมิได้ ซึ่งนับเป็นหนึ่ง ในชัยมงคลคาถา ที่พระองค์ทรงได้ชัยชนะ เรื่องก็มีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง พระเทวทัต มีความปรารถนาที่จะปกครองสงฆ์เอง ขาดความเคารพในพระพุทธเจ้า จึงได้ทำการคบหากับพระเจ้าอาชาติศัตรู แล้วก็ทำสัญญากันว่า ถ้ามหาบพิตร ปลงพระชนพระบิดาแล้ว เป็นพระราชา อาตมาภาพ ก็จะปรงพระชนพระพุทธเจ้า แล้วก็จักเป็นพระพุทธเจ้า พระเทวทัตเข้าไปในโรงช้าง ได้สั่งคนเลี้ยงช้างว่า ให้ช้างนาลาคีรีดื่มเหล้าถึงสิบหกหม้อ และปล่อยไปในเวลาที่ พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ เมื่อช้างถูกมอมเหล้า จึงเกิดอาการเมาไม้อย่างหนัก เป็นช้างตกมัน ดุร้าย เกรี้ยวกราด ไม่มีใครสามารถจะห้ามอยู่ได้ พอถูกปล่อยออกจากโรงช้าง มันก็วิ่งตรงไปตามถนน ขณะนั้น พระบรมศาสดา เสด็จเข้าไปในกรุงราชคฤห์ พร้อมกับภิกษุห้าร้อยรูป ทรงพระดำเนินมาถึงตรอกนั้น ช้างได้ชูงวง วิ่งรีไปทางที่พระพุทธองค์เสด็จมา ภิกษุสงฆ์ที่ตามเสด็จมาด้วยเห็นดังนั้น ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า ช้างนาราคีรีตัวนี้น่ะ ดุร้าย หยาบช้า ฆ่ามนุษย์ วิ่งเข้ามาในตรอกนี้แล้ว ขอพระสุคตเจ้า จงเสด็จกลับเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า มิได้เสด็จกลับ แต่ตรัสบอกว่า มาเถิดภิกษุ เธออย่ากลัวเลย ภพชาตินี้น่ะ ไม่ใช่โอกาส ไม่ใช่ฐานะ ที่บุคคลอื่นจะปรงชีวิตของตถาคตได้ เพราะพระตถาคตทั้งหลาย ย่อมไม่ปรินิพพานด้วยความพยายามของผู้อื่น ภิกษุสงฆ์แม้จะเชื่อในพระดำรัสของพระบรมศาสดา แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ จึงทูลขอร้อง ให้เสด็จกลับถึงสามครั้ง แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ตรัสคำเดิม ในขณะนั้น มหาชนต่างก็รีบหนี ขึ้นไปอยู่บนปราสาทบ้าง บนเรือนร้างบ้าง บนหลังคาบ้าง พวกที่ไม่มีศรัทธา ไม่เลื่อมใส ไร้ปัญญา ก็พากันกล่าวว่า พระมหาสมณะ จะถูกช้างทำร้ายเอา ส่วนผู้ที่มีศรัทธาก็พากันชื่นชมว่า วันนี้ อานุภาพของพระพุทธเจ้า จะปรากฏเลื่องลือ พวกเราจะได้ดูการต่อยุทธของพญาช้างกับพระพุทธเจ้า บรรดาพระมหาสาวกทั้งหลาย ต่างก็รับอาสาที่จะทรมานช้างนาราคีรี แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าการทรมานช้างนาราคีรีไม่ใช่วิสัยของเธอ เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า แล้วทรงห้ามเสีย ขณะนั้นเอง พระอานนท์ซึ่งจงรักและภักดี ในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนัก ได้ก้าวออกไปยืนเบื้องพระพักตร์ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยคิดว่า ขอช้างจงฆ่าเราเถิด เราจะสละชีวิตแทนพระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสห้ามว่า อานนท์ จงหลีกไป ถึงสามครั้ง พระอานนท์ก็หาได้หลีกไปไม่ คงยืนขวางหน้าอยู่อย่างนั้น ขณะเดียวกัน พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงแผ่เมตตา ไปยังช้างนาราคีรี ช้างได้สัมผัสกระแสแห่งเมตตาธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำให้ส่างเมาเป็นปลิดทิ้ง ลดงวงลง แล้วค่อยๆเยื้องกรายเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้า ยืนอยู่ตรงเบื้องพระพักตร์ของพระพุทธองค์ ด้วยความเลื่อมใส พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงยกพระหัตถ์ขวา ลูบกระพองช้างนาลาคีรี พลางตรัสกับช้างว่า ดูก่อนกุญชร เจ้าอย่าเข้าไปหาพระพุทธเจ้าด้วยจิตที่คิดจะฆ่า อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ในอบาย ผู้ฆ่าพระพุทธเจ้า จากชาตินี้ไปสู่ชาติหน้า จะไม่มีสุคติเลย เจ้าจงส่างเมา แล้วก็อย่าประมาท ผู้ที่ประมาทแล้วจะไปสู่สุคติไม่ได้ เจ้านี่แหละ จักทำโดยประการที่จักไปสู่สุคติได้ ดูก่อนช้างนาราคีรี เจ้านี้น่ะ เป็นเดรัจฉาน ได้มีโอกาสพบเราตถาคตในครั้งนี้น่ะ นับเป็นกุศลอย่างยิ่ง ตถาคตนี้น่ะ อุปมาดังพญาช้างตัวประเสริฐ ประกอบไปด้วยคุณของพระอรหันต์ เป็นใหญ่ในสามโลก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าอย่าดุร้าย ไล่ทิ่มแทงมนุษย์อีก จงมีเมตตา ยังใจให้สมนัต อย่าได้ประกอบโทษ จงหมั่นเจริญเมตตาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเจ้าสิ้นชีพแล้ว ก็จะได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ด้วยเมตตานุภาพ อันไม่มีประมาณของพระพุทธองค์ และช้างนาฬคีรีได้ฟังเช่นนั้น ก็มีจิตชื่นชมสมนัส มาตรว่าหากเป็นมนุษย์ ก็จะได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แต่เนื่องจาก เป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำให้คลาดจากการได้บรรลุโลกุตตรธรรมอันยอดเยี่ยม แต่ก็เป็นอุปนิสัยในภพชาติต่อไป แล้วช้างก็เอางวง ลูบละอองธุลีพระบาทของพระองค์ แล้วพ่นลงบนกระหม่อมของตัว ย่อตัวถอยออกไปชั่วระยะ ที่แลเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เดินกลับเข้าไปสู่โรงช้าง แล้วยืนอยู่ตามปกติ และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ช้างนั้นก็ได้ชื่อใหม่ว่า ช้าง ธนปาล มหาชนได้เห็นเมตตานุภาพ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนั้น ก็เกิดปีติสมนัส ต่างก็กล่าวสรรเสริญพระพุทธองค์ว่า ชาวเราเอ๋ย ช่างน่าอัศจรรย์จริงหนอ คนบางพวก ย่อมฝึกช้างและม้า ด้วยการใช้ท่อนไม้บ้าง ใช้ขอบ้าง ใช้แส้บ้าง แต่พระพุทธเจ้าทรงทรมานช้าง โดยใช้เมตตาธรรม เห็นไหมจ๊ะ ว่าการมาเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นการมาเกิดขึ้น เพื่อยังสันติสุขให้บังเกิดขึ้นแก่โลก และสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ทรงอุบัติขึ้น เพื่อเปลื้องทุกข์ให้กับสรรพชีวิต ถึงแม้ว่าบางพระชาติ ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันก็ยอม จึงสมควรอย่างยิ่ง ที่เราน่ะ จะยึดเอาพระองค์เป็นแบบอย่าง ในการสร้างความดี มันระลึกนึกถึงพระคุณ อันไม่มีประมาณของพระองค์ ที่ทรงประทานธรรมโอสถ รักษาทุกข์ของมนุษย์ ให้หายจากความทุกข์ทรมานในสังสารวัฏ ได้พบความสุขอันเกษม เปรียบเสมือน สุริยาที่ทอฉายแสง ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้พบกับแสงสว่างในชีวิต การที่เราจะระลึกนึกถึงพระองค์ท่าน ได้ถูกตัวจริง ก็ต้องลงมือประพฤติ ปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นพุทธภาวะ เป็นต้นแหล่งแห่งความสุข และความบริสุทธิ์ ที่จะทำให้เราน่ะหลุดพ้น จากอาสวะกิเลสทั้งปวงได้ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์